สำหรับการดูแลแมงลักนะคะ ถ้าแมงลักติดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใส่ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ ก็ถ้ากระถาง 8 นิ้วเนี่ยก็ใส่ 2 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้ากระถาง 6 นิ้วก็ใส่ 1 ช้อนโต๊ะ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยทางดินให้กับแมงลักเนี่ย เราก็พรวนดินไปด้วยรดน้ำไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเล 7 วันต่อครั้งนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ เพื่อให้ลำต้นของแมงลักแข็งแรงและโตเร็วแบบก้าวกระโดดเป็น 3 เท่า เราก็บำรุงด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร ลดทุกๆ 3 วัน ทั้งน้ำหมักปลาทะเลและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราผสมแล้วเราก็ราดรดลงดินลงหน้ากระถางเลยค่ะ อีกไม่นานแมงลักของเราก็จะงาม เราก็จะมีแมงลักเก็บกินตลอดทั้งปีนะคะ